สวัสดีค่ะทุกคนยังอยู่ถนนสุขุมวิทอยู่เด้อคือเก่าเด้อค่ะทุกคน ถนนสุขุมวิทบรรยากาศยามเย็นเนาะ นะคะ มาช่วงบรรยากาศยามเย็นตอนแรกเนาะค่ะ รถก็สิหลายแน่แต่ว่าเกาะกลางถนนมันสวยดีเนาะค่ะทุกคน นี่จะเดินไปเซเว่นค่ะ น่ะ สุขุมวิทเจ็ดสิบสามตรงนี้จะเป็นตำรวจทางหลวงเนอะค่ะทุกคน สุขุมวิทพัทยาเจ็ดสิบสาม และข้างในเนี่ยมันจะเป็นอ่าสถานีตำรวจทางหลวงนะคะเนี่ยข้างในนะคะ ค่ะ บรรยากาศเย็นเย็นค่ะทุกคน พอดีจะเดินไปเซเว่นไม่เห็นอ่ะ วิวเพิ่นเนาะค่ะวิวอ่ากลางคืนรถเพิ่นแล่นแล้วสวยดีนะคะ จะพาเข้าซอย เจ็ดสิบสามเนาะค่ะ ตรงนี้เพิ่นก็ขายของ ก็สิมืดๆแน่เนาะค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นอ่าโรงงานที่เพิ่นอ่า ซักผ้าของโรงแรมเด้อค่ะทุกคน ผ้าขนหนูผ้าปูที่นอนเห็นว่าเพิ่นซักอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็สิมีรถไปส่งตามโรงแรมเนาะค่ะ นี่เป็นซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบสามเนาะค่ะ เห็นบ่เพิ่นมีเครื่องปั่นเต็ม นะคะ เป็นผ้าของโรงแรม เพิ่นเป็นเครื่องใหญ่ๆเด้อค่ะปั่นอยู่ เก็บอ่าคลิปสำรองก่อนเนาะค่ะทุกคน นี่ก็เป็นต้นอ่าแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกร เก็บคลิป <laughs> คลิปสำรองไว้ทุกคน นี่ก็แก้วมังกร ปลูกตามหัวเนาะค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ่า แต่ก่อนน่ะเคยลงคลิป ที่ว่าถ้าฝนตกแล้วอ่าน้ำท่วมอ่ะ สุขุมวิทเจ็ดสิบสามน้ำจะท่วมเร็วเนาะค่ะ ตรงหน้าสถานีตำรวจน่ะ เคยลงไว้ว่าถ้าน้ำแห้ง ถ้าน้ำอ่าลงแล้วอ่ะ ป้ายทะเบียนรถเพิ่นจะ หลุดเต็มเลยเด้อค่ะทุกคน ป้ายทะเบียนรถน่ะ แล้วเพิ่นจะเอามาแขวนไว้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นจะเอามาแขวนไว้ตรงเนี้ย ป้ายทะเบียนรถอ่า ที่หลุดจากน้ำอ่าปากซอยนะคะ แต่ก่อนหลายกว่านี้เด้อค่ะทุกคน แต่ก่อนจะหลายกว่านี้ เวลาฝนตก และน้ำจะท่วมเนาะค่ะ ตรงอ่า ช่วงปากซอยน่ะน้ำเพิ่นจะท่วมเร็วๆเด้อค่ะ และเพิ่นก็ลงเร็ว ป้ายทะเบียนรถก็เต็มหนึ่งค่ะบัดนี้ แล้วเพิ่นก็จะมาแขวนไว้เนี่ย ป้ายทะเบียนรถผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ ในเขตพัทยากรุงเทพ แต่ก่อนจะหลายกว่านี้ค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนตกแห้งๆคักๆอ่ะ ยิ่งเต็มเลยค่ะทุกคน นี่จะเดินไปเซเว่นนะคะ เดินเข้าซอยไปเซเว่นไปซื้อของ แต่ยังบ่ดึกเด้อค่ะ อ่า ที่ถ่ายไว้นี่ประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าๆ ถึงว่าเป็น เป็นเปรี้ยวๆจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้เป็นตาย้านเด้อค่ะ คนก็มีเต็มนำข้างบ้านอยู่ค่ะ แต่เรามองในตรงถนนคือเปลี่ยวเนาะค่ะ แต่ก็บ่เปลี่ยวค่ะ ก็ถ่ายคลิปสำรองไว้พอได้ลงเนาะค่ะทุกคน บ่ได้ไปหาถ่ายคลิป บางครั้งก็บ่ค่อยมีเวลายากนำงานเนาะค่ะทุกคน แต่ก็ยังบ่ทันได้ผ่านดอกค่ะ คิดรอฟังเบิ่งว่าเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารน่ะเพิ่นตัด เพราะว่าเราก็มีผู้ติด ผู้ติดตามพันกว่าคนขึ้นแล้วเนาะค่ะ แล้วเราก็ไลฟ์สดลงคลิปยาว อ่า ไลฟ์สดตรง อ่า หมู่บ้านช้างมองช้างคาเฟ่น่ะ ไลฟ์ไปห้าสิบห้านาที ไปเกือบชั่วโมงเนาะ ตีไปชั่วโมงหนึ่งเลยค่ะ ก็ได้ยอดวิวขึ้นมาสี่พันกว่าอยู่เดะค่ะ ก็คิดว่าจะผ่านนี่ล่ะค่ะ เพิ่นต้องเช็กก่อนเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องซักผ้ากลางคืนเนาะค่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงไผสิซักผ้า ค่ะ ถึงเซเว่นแล้วค่ะ ซื้อของใช้ เซเว่นมันก็มีของขายหลายเด้อค่ะทุกคนเต็มหนึ่งน่ะ เวลาเราจะซื้ออาหารซื้อหยังเราก็มาซื้อนี่แหละค่ะ ตรงนั้นจะเป็นพวกผัก พวกผักพวกเนื้ออิหยังอะเนาะค่ะ สุขุมวิทเจ็ดสิบสาม ของขายเต็มอยู่เด้อค่ะทุกคน ทุเรียนอิหยังก็มี แต่เซเว่นเพิ่นก็ส่งเด้อค่ะ เราอ่ะซื้อในแอปเอาเนาะค่ะ เพิ่นก็ส่งถึงที่ เดี๋ยวจั่งสิเข้าไปข้างในค่ะ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ